พบกับบ่าวชัยเช่นเคยนะครับ กับ หรือช่องเสี่ยชัยชาแนลนะครับ วันนี้บ่าวชัยกันครับกสิพาพี่น้องนะครับ มาสามนะครับ ภาษาอีสานนะครับ เขาเอิ้นว่าสามภาษาไทยเขาเอิ้นว่าดำนะครับ ก็คือมาสามนะไอ้นี่นะครับหญ้ากินนีมอสานะครับ บริเวณใดที่ห่างกันสินะครับ ที่ว่างนะครับบ่าวชัยก็ สีน้ำหญ้านะครับต้นนี้ประมาณ2 เดือนกว่านะครับ เกือบ3 เดือนนะครับ ที่เกี่ยวแล้วนะครับ ต้นก็ประมาณนี้ครับ วิธีการทำนะครับ ดูกันเลยนะครับพี่น้อง ถ้าขุดนะครับขุดเป็นแถว ลักษณะนี้ครับ ความลึกประมาณ50 เซนนะครับ นะครับ เฮ็ดง่ายๆครับพี่น้อง เฮ็ดคือดำน้ำ พอเรา ขุดแล้วเรียบร้อยนะครับ พอใช่ก็สิทำการปักดำนะครับ ก็ลงคุ้มจังซี่นะครับ ลำต้นตั้งให้ตรงนะครับพี่น้อง นะครับ บ่ต้องย่านหักครับลำต้นมันแข็งแล้ว พอเฮา ไอ้ปักดำเพิ่นแล้วนะครับเฮาก็อีกจัก ให้เพิ่นแตก ยอดอ่อนหรือว่าสร้างลำโตได้ก่อนนะครับพี่น้อง จัก2 อาทิตย์นะครับ ประมาณโดยประมาณ เฮาก็มาใส่ปุ๋ยขี้งัวนะครับ มีปุ๋ยขี้งัวก็เอายูเรียหว่านนะครับพี่น้อง ซ้ำนี่ครับพี่น้องเสร็จแล้ว เวลารดน้ำเราก็รดให้ชุ่มๆนะครับ อย่าลืมว่า กินนี่มันมาซานะครับ มักชุ่มมักเปียกนะครับ แต่บ่ชอบแฉะนะครับ แฉะก็เสียในเพิ่นเน่าคือกัน ปลูกบ่ยากหรอกครับพี่น้อง ยากก็ที่แรกมาพี่น้องหว่าน เม็ดแล้วนะครับเพิ่นก็มาเพาะ ปลูกจังซี่ล่ะขุดง่ายครับ ปลูกหญ้านี่ เฮ็ดง่ายกว่าดำนาพี่น้อง บางคนเขาปลูกขายนะครับแถวยโสนะครับหน้าแมคโครมันปลูกขายนะครับ6-7 มัดร้อยนะครับ แต่ว่าบ่ใช่อาศัยว่าเฮ็ดนะครับ เฮ็ดปลูกไปให้งัวนะครับ เขาก็บ่ได้ซื้อนะครับพี่น้อง เขาสิไปใส่4 มื้อ5 มื้อ10 มื้อนะครับเนี่ยเขาก็พอเพียงกับงัว เกี่ยวแต่ของเจ้าของก็พอแล้วครับ นะครับ ลำต้นเพิ่นแข็งครับ เฮ็ดง่ายๆพี่น้อง อย่าไปเฮ็ดให้มันยาก อย่าเฮ็ดให้มันยากมันก็เมื่อยเจ้าของ นี่แหละครับ ตั้งลำตัวให้ตรงนะครับ เสร็จแล้วเรารดน้ำครับพี่น้อง นะครับพี่น้อง ปลูกแล้วก็รดน้ำครับ รดน้ำแล้วรอการแตกกอนะครับ ประมาณจัก2 อาทิตย์ แล้วก็หว่านปุ๋ยนะครับรดน้ำพรมไปเรื่อยๆ แล้วก็รอเก็บผลผลิตนะครับ เฮ็ดง่ายๆพี่น้อง ไปเฮ็ดให้มันยากมันก็เมื่อยนะครับเฮ็ดแบบสบายๆเมื่อยก็นอนเว็น แดดอ่อนก็กลับมาเฮ็ดใหม่นะครับ ครับคลิปนี้ก็พบกับบ่าวชัยแค่นี้เจอกันคลิปหน้านะครับพี่น้อง EP หน้าพ้อกันครับฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับ ให้ช่องเชื้อชัยชาแนลนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ